สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้เรากลับมาเกม onmyoji arena นะใน part ที่ สามสิบ นะพอดีเลยนะ โอเคนะ มีน้องคนหนึ่งนะเขา request เข้ามานะ ว่าอยากให้ผมเล่นตัวละครเอ่อตัว เอ่อตัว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  <laughs> ชื่ออะไรฮันเออฮันฮันฮันเนียนี่ฮันเนียตัวเนี้ยตัวเนี้ยเออนะเอาอีกแล้วเป็นโชว์ตายกัน <laughs> ซื้อดิฮะจะเอาไงดี <laughs> โอเคนะ แต่ว่าจริงๆมีตัวละครสองตัวในใจแหละที่อยากเล่นนะ ก็คือเป็นฮันเนียนะฮะตามที่เขา request ไว้นะฮะกับตัวละครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็เป็นตัวละครชื่ออะไรนะอินเลียวนะฮะคือตัวนี้นั่นเองนะฮะ โอเคนะเราจะมาวัดใจกันนะว่า ถ้าเกิดว่าเราได้ตัวไปเลนกลางนะเราจะเลือกอินเลียวนะแต่ถ้าเกิดว่ามีตัวว่างเป็นบนหรือป่าเราจะเลือกฮันเนียนะฮะน่าจะได้นะฮันเนียน่าจะไปป่าได้นะเออดูดูดูจากทรงแล้ว <laughs> จากรอบแล้วนะฮะเกมที่ผมทำลงช่องไปทั้งหมดนะหกสิบกว่าเกมฮะองเมจิกินไปแล้วยี่สิบกว่า ยี่สิบกว่าคลิปฮะโอ้โหเยอะมากองเมจิกินไปแล้วเกือบครึ่งฮะดูซิว่าปีนี้จะกินไปกี่คลิปนะมาดูกัน <laughs> มาดูกันโอ้โหเกมองเมจินี่ตัวตึงเลยฮะไม่ได้มันมันจะไม่เล่นก็ไม่ได้ <laughs> เกมนี้ มันต้องเล่นนะมามาแล้วมาแล้วจังหวะนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รีบจองตัวเราจะเล่นตัวละครอ่ะผมว่าผมน่าจะมีดวงบ้างแหละจังหวะเนี้ยอ่ะอ่ะมิดไปแล้วก็ <laughs> ไม่ได้เล่นอิเลียวแล้วนะงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นฮันเนียเดี๋ยวจองบนก่อนแล้วกันอ่ะจองบนก่อนจองบนก่อนอ่ะตามระเบียบตามระเบียบเฮ้ยเดี๋ยวเราไปบนเองเพื่อนรอบนี้ไอ้แต่ถามว่าผมเคยเล่นฮันเนียไหมหรอคือเคยเล่นนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ช่ำเท่าไหร่นะเพราะว่าเพราะว่าไม่ได้เล่นบ่อยนะไม่ได้หยิบมาเล่นบ่อยนะแต่ก็คิดว่า skill น้องเขาน่าจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะฮะโอเคแต่ผมว่าน่าจะโอเคอยู่ผมว่าน่าจะอยู่ได้ ดูมือดิมือคือแบบสาวมากอะคือผู้หญิงมากอะน้องเกมนี้มันเป็นอะไรเนี่ยทำไมมันชอบทำตัวละครชายมันน่ารักจังวะแล้วเราเจอใครฮะเนี่ยเลนบนเราเจอกับเฮ้ยเราเจอจีนเหรอโอ้โหชิบหาละโอ้สู้น่าจะสู้ไม่ได้นะเนี่ยนะแย่แล้วแล้วจีนด้วยฮะคุณถ้าเกิดว่าทำอะไรพลาดนิดนึงนี่คือแบบโดนจวบจ้าบแน่นอน มาแล้วสู้ได้ปะเนี่ย รู้สึกไม่มั่นใจเลยเดี๋ยวเขาเน้นออกของของแท้งเอ๊ะของ damage เหรอเออเป็นเซตที่ผมเอามาเหมือนเขาจะเน้นออกของ damage นะฮะแต่ละท่านทำไม <laughs> เดี๋ยวออกขอออกของแท้งก่อนได้ไหมขอออกแบบของของป้องกันก่อนได้ไหมเอาออกรองเท้าก่อนแล้วกันนะเพื่อแบบความสบายใจของผู้เล่น <laughs> รู้สึกมันจะสู้ไม่ได้ยังไงก็ไม่รู้ที่แน่ๆคือเราประชิดตัวจีนไม่ได้แล้วฮะบอกเลยว่ายากมากๆแล้วการเอาตัวละครแปลกๆมาบนนี่คือแบบต้องมั่นใจในความสามารถตัวเองในระดับหนึ่งแน่ แต่ว่าเย้ยอย่าโอ๊ยขอโทษอุ้ยเฮ้ยแต่ครึ่งหลอดแล้วนะน่ะเจ็บอยู่นะโดนคีบตีนะเพื่อนเอ้ย เดี๋ยวเราสวนนะเดี๋ยวเราสวน <laughs> เดี๋ยวเราสวนนะเฮ้ยเพื่อนอย่าทำแบบนี้กับเราทำอะไรอะทำไมเดินล็อกแรกจังวะหมายถึงหมายถึงเราเขาเออหมายหมายถึงเรานี่แหละเฮ้ยผมว่าโดนสวบอย่างน้อยโดนสกิดสักนิดนึงก็ยังดีอย่างน้อยเราก็มี skill ไกลพอที่แบบว่าทำ damage ให้เขาได้นะฮะ เฮ้ยไม่โดนโอ้โหเกือบ เอ้ยโอ้ยไม่ได้ creep ตัวนั้น เฮ้ยโจ้ไม่ได้ไม่โดนไม่ได้เล็งไม่ได้เล็งโอ้โหเขาเคลียร์ creep ไวจังวะ โอ้โห ไอหมอนี่ไอหมอนี่ยังยังอย่าอย่าอย่าเพิ่งเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยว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 เพิ่งออกไปนะเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคโอเค ได้เลยเพื่อนเดี๋ยวเราอันนี้หายว่ะเฮ้ยเหมือนเขารู้เลยอะ ป้าบ โอเคเพื่อนโอเค โอเคโอเค โอเคโอเคเลยตกตกด้วยเอ้ยสวยเพื่อน very good very good ป่าเราเล่นดีมากฮะ อุ้ยคิดจะมาช่วยเราด้วยว่ะเพื่อนเอ้ย passive คืออะไรวะเนี่ยก็คือจะทำสัญลักษณ์ไปที่ศัตรูใช่ไหมแล้วก็จะทำอะไรอ่ะจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเหรอ อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยวลองดูดิ ติดสัญลักษณ์ไหมติดอ๋อติดหัวข้างบนไงเห็นไหม เย้ยป้อมตีโอ้ยเออเมื่อกี้ตอนผมบวกผมกระตุกด้วยว่าอันนี้ต้องขออภัยนะฮะสำหรับคนที่เอ่อยังไม่เคยชินกับช่องช่องผมนะ <laughs> ยังไม่เคยชินกับช่องผมอันนี้ต้องขออภัยนะคือโทรศัพท์ผมค่อนข้างจะแก่แล้วนะฮะ <laughs> ขออภัยแต่ว่าสำหรับคนที่เข้ามาดูบ่อยๆก็น่าจะชินเริ่มเริ่มชินตากันแล้วล่ะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมยังไม่กล้าบวกเขามีเฮ้ยนี่ไง ล่างอันนี้ปั้ง เหมือนจะเพิ่มแรงขึ้นด้วยไหม โบะ สักสักทีไหมเอ้ยแรงอยู่แรงอยู่ฮะเฮ้ย passive ถือว่าดีอยู่นะเพื่อน เฮ้ยได้เลยเพื่อนมาอีกรอบใช่ไหมจัดไปเลย อุ้ยเขา ulti เลยว่ะโอ้โห ถอยเพื่อนอ่ะเฮ้ยขนาดนั้นเลยขนาดขนาด โอ้โหถ้าไม่ถ้าไม่เติมโอ้ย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 เจ็บเจ็บตายตายขิดสมัย <laughs> โอ้ยไม่ไม่โอ้ <laughs> โมเมจิมัน ulti มาเมื่อกี้ไปช่วยล่างดีกว่าแอบไปเนียนช่วยล่างไหมแล้วก็ warp ขึ้นมาข้างบนแบบหล่อๆเอาป่ะ ผมว่าอย่างนั้นก็เท่ดีนะฮะ เฮ้ยจุ๊บ ปัง เฮ้ย จึ๊บจึ๊บโอ้โหไม่มี ulti ว่ะไม่มี ulti ว่ะเฮ้ยนี่มีแล้ว จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เอ้ยทำอะไรไม่รู้ทำอะไรไม่รู้มั่วมั่ว เออรู้แค่ว่า ulti แม่งมันสไลด์ผลักออกมาได้อะแล้วก็ warp กลับไปข้างบนนี่เท่ๆเท่ๆบอกเลย จังหวะนี้ ulti เรายังอยู่ไหม ulti เรายังอยู่นะฮะ ulti เป็นทุบเป็นอ๋อกระโดดตันโอเคง่ายอยู่เข้าใจง่ายอยู่ อุ้ยเอาว่ะทีมเราก็ถือว่าทำเกมได้ดีนะฮะเอาเรื่องเลยเฮ้ยตัวนี้ผมไม่ได้อธิบาย skill เลยฮะแต่ว่าก็อย่างที่ว่าแหละผมเพิ่งหยิบมาเล่น <laughs> อาจจะ skill ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะก็ skill สองก็อย่างที่เห็นนะก็คือปล่อย skill ไปกลับนะฮะทำความเสียหายสองเด้งนั่นเองนะแล้วก็ skill สองเอ๊ะ skill สามก็คือสร้างวงนะฮะสร้างวงเป็น skill ระเบิดตุ้มอย่างนี้นะแล้วก็จะสร้างความเสียหายนะแล้วแล้วก็ slow ศัตรูด้วยนะลิ้นมันพันลิ้นเอ้ยเดี๋ยวลิ้นลิ้นพันเดี๋ยวก่อนขอโทษเฮ้ยเขา skill สองยังวะอุ้ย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 อะไรวะเนี่ยโต๊ะโต๊ะโต๊ะเรียนมาจากไหนโต๊ะ โต๊ะเรียนมาจากไหนได้เลยเพื่อนได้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 ส่วน ulti ก็จะเปลี่ยนจากร่างโหมดปกติเป็นโหมด fighter นะฮะ โจมตีระยะประชิดนั่นเองนะแล้วก็ skill สองก็เปลี่ยนนะ เปลี่ยนเป็น skill แบบพุ่งไปเตะต่อยอะไรประมาณนี้นะ เฮ้ยจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บเออเรียบร้อยเรียบร้อยสวยอือหือเนี่ย skill skill สองเป็นอย่างนี้นะร่าง ulti นะฮะส่วน skill สามเป็นอย่างนี้เป็นกระทืบพื้นประมาณนี้นะ <laughs> คุณผู้ชมดูก็น่าจะพอเออเห็นภาพเหมือนกัน <laughs> คือผมอธิบาย skill ไม่ค่อยเก่งนะอันนี้ต้องขออภัยนะมันอาจจะอธิบายงงๆหน่อยนะเพราะว่าผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ <laughs> ต้องขออภัยนะ ทันเหรอเพื่อนโอโรจิมันเกิดตอนไหนวะเนี่ยมันเกิดกี่โมงวะโอโรจิมันเกิดตอนตอนสิบนาทีป่ะเฮ้ยถ้าสิบนาทีนี่มันจะทันไหมเนี่ยเอ้ยน่าจะทันอยู่นะ น่าจะทันเอ้ยสวยเพื่อนเอาเลยเอาเลยเอาให้เราเก็บเหรอเอา thank you เออนี่ไงโอโรจิมันมาตอนสิบนาทีจริงด้วยเยอะอย่าไปตีมันอย่าไปตีมัน หุย ได้ไหมเอ้ยสวยเพื่อน วายวายอย่าพึ่ง วายเอ้าเย้ยเยอะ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 อย่าโอ้โห ไม่ได้เดินเลยโดนตัวนี้อีกแล้วอะโอ้โหโดนตัวเวทฆ่าอีกแล้วโอ้โหมันแรงจังวะแล้วกระตุกเล็กน้อยด้วย มีกระตุกนิดนึงเฮ้ยไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมต้องไปล้างแค้นโมมิจิแล้ววะแม่งมันทำกูตายสองรอบแล้วเนี่ยเออไม่แต่อยากฆ่าโมมิจิวะอยากบี้มันน่ะ แล้วป้อมบนผมแตกตอนไหนวะเนี่ย เหมือน creep เราดันไปเยอะแล้วนะเอาจริงๆนี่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 จะทำอะไรจะทำอะไรนี่บี้แล้วได้บี้แล้ว ได้ไหมทันไหมเอ้ยสุดยอดว้าวเอาจริงๆร่างแรกอะตอนที่ยังไม่ ulti อะเหมือนวิธีการเล่นเขาเหมือนเป็นตัวเวทเลยนะเออดูดิตีธรรมดาเขาก็โจมตีไกลเนี่ยเออแล้วก็ skill สองก็เป็น skill แบบแนวตรงนะทำความเสียหายแนวตรงนะพุ่งไปพุ่งกลับนะ skill สามก็วางเป็นวงนะเหมือนเหมือนเล่นตัวเวทเลยนะร่างแรก แต่พอเปลี่ยนแต่พอใช้ ulti ปุ๊บมันก็เหมือนแบบว่า เขาเรียกไงต้องทำความเข้าใจใหม่นะฮะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมั่วอีกแล้วมั่ว มั่วอีกแล้วไม่ชิน ไม่ชินปุ่มนี่คือมั่วยับเลย ฆ่ามันทืบ ทืบ เฮ้ย อุ้ย ulti ulti ลนลนลนใช่ไหมล่ะ <laughs> มันลนใช่ไหมเพื่อนเข้าใจเข้าใจ เฮ้ยขี้หมดแล้วเพื่อนขี้หมดแล้วขี้หมดแล้วถอยถอยถอยเฮ้ยแล้วกลายเป็นเลนบนเราทำไมมันทุเรศงั้นนะ วัด โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ อุ้ยไม่ได้เล็งไม่ได้เล็ง ไม่ได้เล็ง skill อะไรเลยอุ้ยไม่มีการเล็ง skill อะไรทั้งนั้นกดกดอย่างเดียว อือ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยทำอะไร <laughs> ทำเฮ้ยเดี๋ยวขอโทษ อุ้ยทำอะไรไม่รู้เฮ้ยเพื่อนโอ้โหโอ้โหเลือดเลือดน้อยแต่ก็ยังบังให้บังให้อยู่เล่นเล่นขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย เฮ้ยยังยังยังรู้สึกแบบเล่นไม่หนำใจเลยตอนนี้ <laughs> อุ้ยเราไม่จบจริง <laughs> ไปเลยเพื่อนเอ้ยป่าก็เล่นดีเนี่ย carry ก็เล่นดี support ก็เล่นดีเล่นดีทุกคนเลยอะยกเว้นฉันเนี่ย <laughs> ดูเขาฆ่ากันยับเลยนัวๆ thank you ทีมครับอื้อ เดี๋ยวขอ ulti หน่อยไปก่อนตายโอ้โหมันผลักไปลึกเหมือนกันนะเนี่ย เออว่ามันผลักไปลึกเหมือนกันนะฮะเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น เฮ้ยเดี๋ยว ulti เข้าไปเจอโดนทิมโดนทิมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวบัง ได้อะไรจากเกมนี้มัน <laughs> อุ้ยน้องซับได้ เอ็ม วี พี ฮะเฮ้ยแต่ผมไม่ค่อยเห็นหน้าน้องซับเลยน้องซับ <laughs> น้องซับตานี้ไม่ได้มาเกาะตัวผมเลยแค่นั้นเลย แต่นี้ทีมแบกฮะสบายโอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับตัวละครฮันเนียนะฮะนี่แล้วหน้า ยู ไอ เปลี่ยนด้วยนะฮะเออหน้า ยู ไอ มันเปลี่ยนด้วยนะถือว่าทำออกมาได้ดูดีแล้วก็สวยขึ้นมากเลยฮะแต่แรกๆมันก็นะมันก็ยังอาจจะดูงงๆหน่อยฮะมันก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ <laughs> มันไม่ค่อยชินตาเท่าไหร่คือเราชินกับแบบเก่ามากกว่านี่หนังสือประวัติมาอยู่ข้างบนตรงนี้นะนี่ เอ็ม วี พี นะโชว์ เอ็ม วี พี อยู่ตรงนี้โอเคโอเคครับมาดู skin กันก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าตัวละครตัวนี้มี skin อะไรบ้างนะครับนะนี่ก็ skin แรกเขานะหัวทองนะอันนี้ skin ย้อมสีนะหัวแดง <laughs> อันนี้เป็นร่าง Evo นะฮะนี่อันนี้เป็นร่างของ student นะฮะเอ้ยทีม skin นี้มีเยอะมากบอกเลย อันนี้เป็น skin อะไรฮะเนี่ยบริสุทธิ์บริสุทธิ์ว่ะ เฮ้ยแล้วมีหน้าแมวด้วยอ่ะน่ารักมากเลยกำลังคาบปลาอยู่ด้วยนะฮะ แล้วก็มีหางยื่นออกมาเหมือนจะเป็นงูนะฮะกำลังพังงาบพังงาบปากอยู่อันนี้เป็น skin อ๋อเป็น skin เอ่อเขาเรียกไงเป็น skin ฤดูกาลนะเป็น skin ของจัดอันดับนะของ season สิบเอ็ดนะฮะขาสวยมาก <laughs> ทำไมตอนตัวละครผู้ชายขามันสวยว่ามันขาเรียวมากเลยดูโอ้อันนี้นิมิตเมคานะฮะร่างนี้โอ้โหเป็นร่างธีมของชิรานุอิกับน้องแมวน้องแมวหยกเรานะฮะ โอเคมาดูกันว่าถ้าเกิดว่าเราจิ้มตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาจะทำท่าทางยังไงกันบ้างนะฮะจิ้มหัวเลยจิ้มได้แน่นอน จะต่อยกูไหมเนี่ย เฮ้ยมีเล่นหน้ากากด้วยว่ะ ต้องกดอีกทีนึงบ้างถึงจะปล่อย อ๋อจิ้มตรงไหนขาว้าวเฮ้ยจิ้มขาได้ มีทั้งเอ่อความเท่และความน่ารักลงตัวกันแบบกลมกล่อมมาก <laughs> ก็จะชอบตอนที่แบบว่าเล่นหน้ากากว่ะ แล้วเขาเอาหน้ากากมาใส่แบบถาวรด้วยนะ เออถ้าเกิดว่าเราไม่กดเขาก็จะใส่เรื่อยๆใส่ตลอด โอเคเรามาดูกันว่าถ้าเกิดว่าเราได้ เอ็ม วี พี นะตัวละครตัวนี้เขาจะโชว์ท่าทางยังไงนะฮะ ว้าวถือว่าเท่โอเคครับเรามาดูกันว่าประวัติตัวละครตัวนี้เขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะน่าจะไม่ยาวเออนี่ไม่ยาวจริงด้วยนะฮะแต่จะมีวิดีโอประวัติหรือเปล่านี่ไม่ผมไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยวไปดูกันอีกทีแล้วกันนะฮะโอเคมาเริ่มอ่านกันเลยดีกว่านะครับ บอกเจ้าก็ได้แต่ก่อนข้ามีเพื่อนรักคนหนึ่งเป็นมนุษย์ตอนนั้นข้าไม่ได้น่ารักแบบนี้หรอกนะไม่ได้น่ารักขนาดนี้อย่างนั้นเหรอ <laughs> ข้าในอดีตมีหน้าตาอัปลักษณ์ดังเช่นหน้ากากนี้ดังนั้นไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนทุกคนก็ยังคงรังเกียจข้าแต่ไม่ใช่กับเขาเขาบอกกับข้าว่าสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่หน้าตานะแต่เป็นภายในจิตใจต่างหากที่จริงข้าก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะว่าปีศาจมีหัวใจหรือเปล่าแต่ข้ารู้ว่าขอแค่เขาทำดีกับข้าข้าจึงทำดีกับเขาไม่ว่าเขาต้องการอะไรข้าจะหาวิธีเอามาให้ได้ในที่สุดข้าก็มีเพื่อนเพื่อนที่ดีที่สุดเพื่อนคนเดียวของข้าแต่หลายปีต่อมาแม้ข้าจะเหมือนเมื่อก่อนเขากลับเติบโตเป็นผู้ใหญ่เขามีลูกและภรรยาชีวิตยุ่งขึ้นและไม่มีเวลามาเล่นกับข้าเวลาที่ข้าอยากไปหาเขาเขามักที่จะมีข้ออ้างมาปฏิเสธข้าเสมอต่อมาข้าทนไม่ไหวจึงไปหาเขาที่บ้านข้ายืนลังเลอยู่หน้าประตูไม่กล้าเข้าไป กลับได้ยินเขาพูดกับภรรยาว่า ในที่สุดเจ้าตัวอัปลักษณ์นั่นก็ไม่มาที่นี่อีก ตามติดข้ามาตั้งหลายปี น่ารำคาญชะมัด เจ้าเข้าใจใช่ไหม ข้าคิดว่าเขาเห็นข้าเป็นเพื่อนมาโดยตลอด แต่เขาก็แค่สงสารข้าเท่านั้น ลึกๆแล้ว เขารังเกียจข้า แล้วยังแสร้งทำอ่อนโยนกับข้าอีก หลอกข้า มนุษย์รังเกียจปีศาจอัปลักษณ์ แต่ว่าสิ่งที่อัปลักษณ์ที่สุดก็คือจิตใจของมนุษย์ ข้าลอกหน้าตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่า ทำมันเป็นหน้ากาก หลังผ่านการหลั่งเลือดมานับไม่ถ้วน ข้าก็ค่อยๆน่ารักขึ้น สวยขึ้น ครั้งนี้ถึงตาที่ข้าจะมาแก้แค้นมนุษย์ที่จิตใจอัปลักษณ์แล้ว อย่าดูถูกข้าเชียว ข้าไม่มีทางเห็นใจใครทั้งนั้น โอเคก็จบไปก่อนแล้วกันนะครับ เกม onmyoji arena นะครับสำหรับตัวละครฮันเนียนะครับนะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็กดติดตามนะครับ ถ้าอยากจะแบ่งปันก็กดแชร์นะครับ มีอะไรอยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับ หรือว่าอยากจะ request เกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเช่นกันนะครับอ๋อแล้วก็ฝากเพจ Facebook ไว้ด้วยกันครับ เพจมีชื่อโอไฮโอนะครับ พิมพ์ไปตามชื่อช่องก็ได้นะครับ หรือว่าจะพิมพ์ไปว่าแฟนเพจ โอ เอช วาย ก็ได้นะขึ้นเหมือนกันนะครับ ในนั้นก็จะแชร์เกี่ยวกับคลิปเกมนะครับที่ลงช่องของเรานะครับ แล้วก็ลงเกี่ยวกับการ์ตูนมีมนะครับ ที่เป็นตัวละครมาสคอตจากช่องนะครับ ใครที่สนใจก็ฝากไปกดติดตามด้วยละกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมจนจบนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
二一，我背着自己前行。七六五四三二一，我在埋藏我自己。